สวัสดีครับวันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมมาแนะนำในส่วนของสูตรระเบิดหัวมันสำปะหลังนะครับสำหรับพี่น้องชาวเกษตรกรที่ปลูกไร่มันสำปะหลังนะครับว่าเราใช้อะไรในการทำให้มันสำปะหลังนั้นหัวดกใหญ่ยาวนะครับและก็มีแป้งเพิ่มน้ำหนักให้กับต้นมันสำปะหลังของเรานะครับหนึ่งนะครับนั่นก็คือ โฟร์ ที นะครับ โฟร์ ที นะครับหนึ่งซองนะครับ มีจำนวนห้ากรัมนะครับตัวนี้ก็จะช่วยในส่วนของการเร่งการเจริญเติบโตของต้นมันสำปะหลังนะครับแล้วก็ช่วยลดในส่วนของการก่อกวนของแมลงนะครับทนแล้งนะครับแล้วก็ทำให้ต้นมันสำปะหลังของเรานั้นนะครับมีการเจริญเติบโตเร็วยิ่งขึ้นถึงสี่เท่านะครับนั่นก็คือ โฟร์ ที นะครับหนึ่งซองเพียงหกร้อยบาทนะครับใช้ได้อยู่ที่ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ ไร่นะครับผสมน้ำได้แปดร้อยลิตรนะครับและก็ช่วงโปรโมชั่นนะครับสามซองเพียง หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับสามซองเพียง หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับและก็อีกหนึ่งโปรโมชั่นนะฮะที่ขายดีในยุคนี้นะครับนั่นก็คือหนึ่งกล่องนะครับหนึ่งกล่องมีอยู่สิบซองนะครับเพียง สี่พันห้าร้อย บาทนะครับแถมฟรีนะครับเสื้อหนึ่งตัวนะครับและก็จะมีในส่วนของนะครับเมื่อมันสำปะหลังของเราใช้งานนะครับ ใช้ผลิตภัณฑ์ โฟร์ ที ฉีดนะครับในช่วงของตอนเช้านะครับสิบห้าวันฉีดครั้งหนึ่งสิบห้าวันฉีดครั้งหนึ่งนะฮะติดต่อกันสามครั้งนะครับหลังจากที่เราใช้ โฟร์ ที นะครับฉีดบำรุงต้นมันสำปะหลังของเรานะครับในช่วง มันสำปะหลังที่กำลังจะเจริญเติบโตนะครับและก็เติบโตแล้วนะครับเมื่อมันสำปะหลังนะครับมีอายุประมาณสามเดือนนะครับสามเดือนเราก็ใช้นะครับอะมิโนแบคนะครับ อะมิโนแบคนะครับผสมกับ โฟร์ ที นะครับ โฟร์ ที สองช้อนนะครับอะมิโนแบคหนึ่งฝานะครับผสมกับน้ำยี่สิบลิตรนะฮะสามารถใช้ฉีดพ่นนะครับในส่วนของทำให้ทำให้มันสำปะหลังของเรานั้นหัวดกใหญ่ยาวนะครับและก็มีน้ำหนักดีเพิ่มแป้งให้กับต้นมันสำปะหลังของเรานะครับนั่นเขาเรียกว่าชุดระเบิดหัวมันสำปะหลังนะครับเซตนี้อยู่ที่ราคาเพียง หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับ หนึ่งพันสองร้อย บาทเท่านั้นนะครับเป็นชุดทดลองนะครับและก็สำหรับท่านใดที่เป็นลูกค้าเก่านะฮะที่มีจำนวนปริมาณไร่นะครับมันสำปะหลังเยอะๆนะครับเราก็มีตัวใหญ่นะครับขนาด หนึ่งพัน มิลลิลิตร นะฮะชุดนี้จะคุ้มกว่านะฮะชุดนี้จะคุ้มกว่านะครับเซตนี้นะครับอะมิโนแบคขวดใหญ่หนึ่งขวดนะครับ โฟร์ ที หนึ่งซองเพียง สองพันสามร้อย บาทนะครับ สองพันสามร้อย บาทเท่านั้นนะครับสามารถใช้ได้ถึง สิบห้าถึงยี่สิบ ไร่สำหรับอะมิโนแบคขวดใหญ่นะครับสนใจสั่งซื้อกันเข้ามานะครับ ศูนย์ เก้า เจ็ด ศูนย์ สอง ห้า ศูนย์ สอง เจ็ด เก้า นะครับ ศูนย์ เก้า เจ็ด ศูนย์ สอง ห้า ศูนย์ สอง เจ็ด เก้า นะครับรายการ G P Channel ครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับสวัสดีครับ